เอาไปเล่นงานคนนั้นคนนี้แล้วก็มาโปรโมตตัวเองว่าตัวเองเก่งนะ <laughs> ก็ต้องระวังไว้นะครับ FC บอกได้เลยว่าก็ควรต้องระวังไว้ เพราะโอกาสจะรอดออกไปเนี่ยมันก็ค่อนยาก นี่คือเป็นตัวอย่าง เป็นเคสตัวอย่างให้เห็น ให้เห็นว่าพศนี้เขาก็ทำนะ เขาบอกว่า สภาทนายความเขาบอกว่าเขา วันวันหนึ่งเนี่ยเขาได้เอาคนที่ร้องเรียนเนี่ยเอามาพิจารณาเนี่ยวันละหลายสิบคนเลยนะ วันละหลายสิบคนเลยนะ FC วันละหลายเคสเลย เอามาพิจารณาเนี่ย เอาข้อมูลเนี่ยมารวมกันแล้วก็มาดูว่า ใครมันเข้าข่ายบ้างแล้วว่าใครเนี่ยมันมีความผิดมากน้อยเท่าไหร่เขาก็เอามาประเมินดูว่าควรหรือไม่ควรจะทำโทษ เบาหนักเท่าไหร่ยังไง เห็นไหม แต่ถ้ายังโดนครั้งแรกเนี่ยอาจจะเป็นการ ตักเตือนหรืออาจจะเป็นการลงทัณฑ์ไปสถานอาจจะไม่ได้เบาอาจจะได้เบาสักหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าโดนครั้งหนึ่งครั้งสองเนี่ย ครั้งแรกอาจจะโดนพักมาก่อน แล้วพอครั้งสองถ้าโดนอีกเนี่ยเขาไม่ปล่อยเอาไว้นะ FC นะ เขาก็จะ ลบชื่อเลยนะ ถึงขั้นลบชื่อออกนะ เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยก็คือ อย่าคิดชะล่าใจว่า ครั้งแรก พักงานไปแล้วนะครั้งสองก็ พักยาวเลยคราวนี้นะครับ สวัสดีครับคุณแม่สุมนนะครับ คุณสุกัญญานะครับสวัสดีครับผมทักทายนะครับ FC เนาะทักทายกัน นี่แหละนะครับใครที่ทำไว้นะครับเรื่องนี้นะครับก็เราได้เห็นแล้วละว่า มันเป็นผลกระทบจริงๆนะ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆอย่าคิดว่าตัวเองจะเก่งขนาดนี้เขาก็เก่งนะ <laughs> ถามว่าเขาดังไหมดังเก่งด้วยดัง ดังด้วย นะ อินฟูด้วยนะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ด้วย FC นะ เห็นไหม เราคิดดูสิ เขาก็ได้ถูกทำโทษนะ เขาก็ต้องไปทำอาชีพใหม่ จากอาชีพเดิมแบบนี้ ก็ต้องย้ายไปทำอาชีพอื่น อาจจะไปทำ ก็ความรู้มีอะไรอ่ะ ถูกไหมล่ะความรู้มีอะไรล่ะนอกจากอาชีพนี้ถูกไหมอาชีพนี้ทำจนเฒ่าจนแก่ก็ได้ถูกไหม แต่ถ้าไม่รุ่งเนี่ยมันก็อยู่อย่างนั้นแหละ FC อยู่อย่างนั้น แต่อาจจะย้ายแต่ว่าเก็บเงินสักก้อนหนึ่งแล้วก็ไปทำอาชีพใหม่ ขาย อะไรนะ ขายกาแฟไปนะครับขายก๋วยเตี๋ยวนะก็ว่ากันไป อันนั้นก็ว่ากันไม่ได้นะครับ FC แต่มันก็ทำให้เสื่อมเสีย นะ ทำให้ คนรอบข้างเนี่ย ก็เพื่อนฝูงเนี่ย ก็ ทำให้เข้าหน้ากันไม่ได้ ใช่ไหมมันเป็นความผิดไง มันเป็นความผิดเนี่ย แล้วพูดง่ายๆแวดวงเนี้ย มันก็แคบๆหน่อยถูกไหมมันก็จะไม่กว้างมากหรอกแวดวงนี้จะแคบๆหน่อย พอเกิดเรื่องพวกนี้ขึ้นมาเนี่ย เขาก็จะรู้กันทั่วกันหมดเลย แล้วยิ่งเป็นคนดังอยู่ในโซเชียลนะไม่ต้องถามไอ้สิเขาก็รู้กันหมดอ่ะ รู้กันหมดแล้วในโซเชียลก็ไม่ต้องไปวิพากษ์วิจารณ์ใครทั้งนั้นแหละคราวนี้ <laughs> ก็เลิกวิพากษ์วิจารณ์เลยล่ะ ไม่ต้องไปวิพากษ์วิจารณ์ใครอีกต่อไปแล้วก็ต้องเงียบไปเลยอ่ะต้องถอนตรงนี้ออกไปเลย มันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นความผิดเนี่ยความผิดเนี่ยมัน พูดง่ายๆว่า ถึงจะไม่ติดคุกนะ ถึงจะเอาโทษทางกฎหมายทางนู้นไม่ได้แต่ว่าทางเนี้ย เขาดำเนินการไปแล้วเนี่ย คุณก็ทำอะไรไม่ได้แหละ คุณไปรับงานก็ไม่ได้แหละเป็นที่ปรึกษาก็ยังลำบากเลย FC ปรึกษาคนเขาก็ไม่มาปรึกษาหรอกเพราะอะไร เขาไม่ไว้ใจแล้ว <laughs> ไม่ไว้ใจแล้ว เห็นไหมนะเนี่ยมันเป็นผลกระทบนะ ถ้าคนเราไม่ซื่อกับวิชาชีพตัวเองเนี่ย มันก็อยู่ลำบาก เอาจริงนะอยู่ลำบากอยู่ยาก เพราะฉะนั้นต้องซื่อสัตย์กับอาชีพของตัวเองนะ ต้องเอาคือพูดง่ายว่าเอาใจลูกค้าลูกค้าคือพระเจ้าเอาพูดง่ายๆไม่ว่าประกอบการไหนก็แล้วแต่ลูกค้าคือพระเจ้าทั้งนั้น ลูกค้าคือผู้สนับสนุนรายใหญ่ที่สุดแล้ว ถ้าไม่มีลูกค้าคุณก็อยู่ไม่ได้ไม่ว่าอาชีพไหนอ่ะ ถูกไหม ลูกค้าก็ต้องอยู่ได้ต้องคือลูกค้าอยู่ได้คุณก็อยู่ได้ถ้าลูกค้าอยู่ไม่ได้ลูกค้าลำบากลูกค้าเกิดความเสียหายหรือลูกค้าเกิดถูกกระทำอย่างเงี้ย ผลตรงนั้นก็จะกลับย้อนกลับมาหาตัวเองเลย เพราะมันเกิดอะไรขึ้นเขาต้องมา ไล่ เรื่องราวกันใหม่หมดนะว่า สรุปแล้วลูกค้าเนี่ย โดนกระทำเพราะอะไรยังไงเขาก็สอบมันก็เข้าถึงตัวเราเองอยู่แล้วเพราะเรา ทำงานกับเขาตลอดถูกไหมล่ะมันเกิดขึ้นกับใครยังไงเนี่ยเขาไล่ได้ แล้วมันก็ตรวจสอบได้ อย่าลืมว่า กฎหมายที่เขาเรียนมาน่ะเขาเรียนเอาไว้ช่วยเหลือคนนะ ไม่ใช่เอามาบิดเบือน เอามาหลอกลวงไม่ใช่นะ กฎหมายไม่มีนะ <laughs> นี่ FC มันเป็นอะไรที่เราเห็นแล้วมันเป็น เป็นอะไรที่เอามาคิดได้อะแล้วก็ เอามา เป็นความรู้ได้เลย เพราะที่ผ่านมาเราก็เจอแบบนี้มานะโดนเล่นงานเงี้ยลุงนี่โดนเล่นงานประจำเลย เล่นงานเยอะมาก เห็นไหม โดน ทุกอย่างทั้งที่เขาเนี่ยเป็นลูกค้านะ มันต้องถามมันแกเป็นลูกค้าด้วยนะ เห็นไหมเสียเงินเสียทองแล้วแกก็ต้องมาสู้รบตบมืออยู่อีกต่างหากคิดดูก็แล้วกันมันลำบากใจแค่ไหน นี่แหละตรงนี้ <coughs> นะ <coughs> มันเป็นอะไรที่ชัดเจนมาก แล้วก็ <coughs> ถ้าใครถูกกระทำเนี่ย แล้วไม่ได้รับความเป็นธรรมเนี่ยไปดำเนินการได้ยื่นได้เลย เขาอาจจะต้องรับ เอาไปพิจารณาว่าผิดจริงหรือไม่จริงยังไง เพราะว่าส่วนมาก <coughs> ถ้าเขาไม่โดนจริงๆลูกค้าเนี่ยลูกความเนี่ย เขาก็ไม่ไปร้องเรียนหรอก FC เอาจริง ถูกไหมเรื่องความรู้เนี่ย ทางด้านกฎหมายเขาก็สู้ไม่ได้อยู่แล้วถูกไหม ความรู้เขาก็สู้ไม่ได้ แล้วเขาจะไปแก้กลั่นแกล้งได้ไหมไม่มี <laughs> บางคนเขาบอกว่าเขาถูกกลั่นแกล้งอย่างเงี้ย ใครจะไปกลั่นแกล้งเขาได้เขามีองค์ความรู้ เขาเรียนมาเนี่ยแล้วเราไม่ได้เรียนกฎหมายมาเราจะไปกลั่นแกล้งเขาได้ไหมไม่ได้ มันเป็นเรื่องที่ไร้สาระมากนะครับบอกตรง เราไม่มีสิทธิ์ไปกลั่นแกล้งเขาได้เลยมีแต่เขาเล่นงานเราได้ เราไม่มีสิทธิ์ไปเล่นงานเขาได้ ไม่มีสิทธิ์พลิกแพลงทางด้านกฎหมายได้เลย มีแต่เขาทำได้ เหมือนกับคนที่เขามีอำนาจ เขาก็อยู่เหนือกว่าเราอะ เราจะไปกลั่นแกล้งเขาได้ไหมถ้าเขาไม่ผิดเราจะไป กลั่นแกล้งไปฟ้องร้องเขาได้ไหมไม่ได้ ไม่ได้ มีแต่ลูกความที่เขาทนไม่ไหว เขาต้องไปร้องเพราะอะไรก็เขาทนไม่เขาโดนไง เอาเขาถึงไปร้องถ้าไม่โดนเขาจะไปร้องทำไม ถ้าเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมเขาก็ไปร้องเรียนเขาไปร้องเรียน พอร้องเรียนเขาก็เกิดการตรวจสอบขึ้นมา นี่ไง FC พอเห็นเข้าไปแล้วโอ้โหนะ มันเข้าไงมันเข้าองค์ประกอบไง FC เขาก็ได้พิจารณาแล้วว่าลงสันทามติเลยล่ะเป็นเอกฉันท์ด้วยนะ ลง มติแล้วเป็นเอกฉันท์ด้วย ว่าให้ลบ โอ้โหแค่นั้นก็เรียบร้อยแล้ว FC ผันแปรชีวิตเปลี่ยนเลย นะ ชีวิตบั้นปลายนี่เปลี่ยนเลยนะ เปลี่ยนเลยเปลี่ยนสถานะเปลี่ยนอาชีพเลย ถ้าบางคนเนี่ย บางคนก็คิดได้ว่ากูไม่น่าพลาดกูไม่น่าทำนู่นนะมันสายไปแล้ว เพราะว่าทำไปแล้วไง คุณจะมาขอโทษตอนหลังนะครับมาไหว้สวยนะครับมันไม่ได้แล้ว ไม่ทันแล้วเอาพูดง่ายๆไม่ทันแล้วล่ะ เพราะว่าพอไปถึงข้างบนเนี่ย มันหยุดไม่ได้แล้วพอเข้าสู่ระบบเนี่ยมันหยุดไม่ได้แล้ว ก็ต้องไปการสืบสวนสอบสวนกัน แล้วก็หาข้อมูล ในความผิดนั้นๆนะว่าจริงหรือไม่ยังไง มัน ก็ดำเนินการนะครับ กว่าจะตัดสินได้เขาก็ใช้เวลา นานพอสมควรนะไม่ใช่น้อยนะนานนะ ก็เป็นบางคนก็เป็นปีหลายปีเลยนะ กว่าจะมีบทสรุปลงมาเนี่ยหลายปีเลย เอาอย่างทนายดังอ่ะทนายดังที่อยู่ข้างในอ่ะ อันนั้นก็โดนพักนะ โดนพักอันนั้นแค่โดนพักนะโดนพักปีครึ่งหรือไง โดนพักงาน แต่สั่งพักงานของเขาก็ไม่มีผลหรอกเพราะว่าเขาก็ไม่ได้ออกมาทำอยู่แล้ว <laughs> ใช่ไหม สั่งเขาพักงานเขาก็ไม่มีผลไม่สั่งพักงานเขาก็ไม่มีผลเพราะอะไร เขาก็อยู่ข้างในอยู่ดี เขาไม่ได้ทำอะไรเลยเขาก็อยู่ข้างในอย่างเดียว ถึงจะสั่งพักงานเขา ก็ไม่มีประโยชน์เพราะเขาก็ไม่ได้ทำงานอยู่แล้วตามหลักก็อยู่แต่ข้างใน เห็นไหม คนเขาทำผิดก็เป็นอย่างนั้น ถ้าไม่ผิดเขาคงจะไม่ได้เข้าไปอยู่ข้างในหรอกแล้วใครจะมากลั่นแกล้งเขาได้ไหมไม่ได้ เขาเป็นเก่งด้วยเป็นผู้รู้ด้วย เก่งทุกอย่างแต่ว่าความผิดเนี่ยมันก็ไม่เข้าใครออกใครไงในเมื่อมันผิด ก็ต้องว่ากันไปตามนั้น นั่นแหละมันเป็นอุทาหรณ์นะครับ FC เนาะ คุณจิราพันธ์นะครับสวัสดีครับผม แม่น้อยเดนมาร์กนะครับ ทักทายกันนะ FC นี่แหละแล้วก็ว่ากันไปแหละ ก็เราก็อยากจะให้ เป็นคนคนนั้นนะ <laughs> นะ คนที่ทำร้ายลุงเนี่ยนะครับคนที่ทำร้ายป้าเนี่ยนะ อยากจะให้เป็นคนนั้นเพราะว่า เขาเคยตรามาสเอาไว้แล้ว ใช่ ถูกลบนะครับ ถูกลบ ใช่ ลบชื่อไปเลย ขอตัวก่อนนะครับ คุณแม่สุมนนะครับ ปวดท้องเหรอ ยังไงก็ ปวดท้องก็กินยาสิครับนะครับ ยังไงก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับผม พักผ่อน พักผ่อน <coughs> ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ คุณแม่ มันเป็นอะไรที่เป็นความรู้นะ แอดพูดได้เลยว่า เราก็อยากจะให้เป็นเขาคนนั้นนะ <laughs> เพราะว่าแกถูกกระทำมาโดยตลอดอะ ลุงนี่โดนแล้วโดนอีก โดนซ้ำโดนซากอะ โดนตลอดเวลา FC คนที่มันไม่หวังดีนะ ก็โดนซ้ำโดนซากนะ ก็อยากจะให้เจอกับคนคนนั้นน่ะ จะได้รู้ว่านี่อะคือผลแห่งการกระทำไง คุณทำกับคนที่เขาไม่มีทางสู้อยู่แล้ว ถูกไหม คุณก็สู้กับพวกชาวบ้าน ชาวบ้านนี่แหละ ชาวบ้านนี่เขาจะไปสู้กับใครได้ FC ไม่ได้มีอะไรจะสู้ได้เลยอะ พูดง่ายๆว่าผลงานของเขาเนี่ย ไม่รู้จะภูมิใจหรือไม่ภูมิใจดีอะ บอกตรงนะ <laughs> ฮะ FC ก็ลองคิดดูว่าไม่รู้ว่าเขาจะภูมิใจหรือเปล่านะ ที่จัดการชาวบ้านได้เนี่ยนะ เขาอาจจะภูมิใจเขาก็ได้ ก็ไม่ว่ากันแหละ ป้าจิ๊บนะครับ สวัสดีครับผม ก็ไม่ว่ากันแหละ เขาอาจจะภูมิใจก็ได้ แต่แอดว่าแอดก็ไม่อยากภูมิใจหรอก มันไม่เห็นจะน่าภูมิใจตรงไหนเลย ชาวบ้านเขาก็เป็นชาวบ้าน แล้วเขาก็ไม่ได้มีปัญหากับใคร แล้วก็ไม่มีผลกระทบกับใครทั้งนั้น แต่ผลสุดท้ายเขาก็โดนนะ แล้วก็กระทบกระเทือนยันครอบครัวเขา คิดดูสิ เขาก็คงภูมิใจแล้ว เพราะเป็นผลงานชิ้นโบแดงของเขาด้วยไง <laughs> แล้วน่าจะเป็นชิ้นสุดท้ายของเขาหรือเปล่านะครับ เขาก็คงจะไม่เข้ามายุ่งเกี่ยวที่นี่อีกแล้ว